ดรนันทนานันทวโรภาสแสดงความคิดเห็นถึงรัฐบาลอนุทินโดยกล่าวว่า รัฐบาลเฉพาะกิจอย่าคิดบิดคดี ทันทีที่โหวตนายอนุทินเป็นนายกคนที่ สามสิบสอง สำเร็จ รายชื่อรัฐมนตรีก็เปิดออกมาราวกับเตรียมการไว้ล่วงหน้าเป็นเดือน รายชื่อรัฐมนตรีจะว้าวหรือยียังไงก็มีอายุแค่สี่เดือน แต่ที่ประชาชนเป็นกังวลอย่างหนักก็คือ คดีเขากระโดงกับคดีหัวสวจะไปยังไงต่อ ถ้านายอนุทินก็เป็นหนึ่งใน สองร้อยยี่สิบเก้า คนที่เป็นผู้ต้องหาในคดีหัวสว อีกทั้งคดีเขากระโดงก็ถูกปัดตกสมัยที่นายอนุทินเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย การที่นายอนุทินประกาศตัวจะนั่งควบรัฐมนตรีมหาดไทย พร้อมกับส่งนายสุภชัยใจสมุทรประธานฝ่ายกฎหมายพรรคภูมิใจไทย ไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม ย่อมขาดความสง่างามและเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์โดยแท้ หากใช้มาตรฐานเดียวกับที่ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยให้นายทวีสอดส่อง ในฐานะรัฐมนตรียุติธรรม หยุดปฏิบัติหน้าที่ในการกำกับดูแล ดี เอส ไอ เพื่อไม่ให้ไปก้าวก่ายแทรกแซงการดำเนินคดีหัวสว นายอนุทินและนายสุภชัยก็ควรที่จะถอยห่างจากกระทรวงมหาดไทย และกระทรวงยุติธรรมโดยพลัน เพราะหากนายอนุทินควบคุมกระทรวงมหาดไทย ย่อมส่งอิทธิพลต่อข้าราชการกรมที่ดิน ที่จะดำเนินการในการบังคับคดีเขากระโดงอย่างไม่ต้องสงสัย และการที่นายสุภชัยซึ่งเกี่ยวพันโดยตรงกับพรรคภูมิใจไทย ที่กรรมการบริหารพรรคจำนวนมาก ถูกแจ้งข้อกล่าวหาในคดีหัวสว จะมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม ซึ่งกำกับดูแล ดี เอส ไอ จะย้ายอธิบดีที่ทำหน้าที่ในคดีหัวสวอย่างแข็งขัน อย่างพันตำรวจตรี ยุทธนาแพรดำหรือไม่ แล้วจะส่งอิทธิพลต่อรูปคดีที่กำลังจะส่งฟ้องผู้ต้องหาในคดีฟอกเงิน อั้งยี่ซ่องโจรหรือไม่ ในอนาคตหากคดีหัวสวมีอันต้องพลิกผัน อันตรธานโดยผู้ต้องหากลับกลายเป็นผู้บริสุทธิ์กันทั่วหน้า ท่านจะอธิบายต่อสังคมอย่างไร ดังนั้นหากนายอนุทินไม่มีเจตนาซ่อนเร้นใดๆในการพลิกผันคดี ก็ควรให้กระทรวงมหาดไทยและยุติธรรม แก่คนนอกที่ไม่เกี่ยวพันกับทุกพรรคการเมืองไปดูแล จะได้ไม่มีใครติชินนินทาว่าเข้ามาเพื่อเป่าคดีหัวสว ปัดคดีเขากระโดง หรือโยกย้ายข้าราชการเตรียมรับเลือกตั้งครั้งหน้า รัฐบาลเฉพาะกิจควรมุ่งแก้รัฐธรรมนูญและยุบสภา หาควรมาบิดคดีไม่
ในขณะที่ทางด้าน ดี เอส ไอ ได้มีการรายงานข่าวว่า พบพยานรู้เห็นคดีหัวสวเปิดปาก รับเงินคณะบุคคลลงสมัครสวเพื่อเป็น voter ขณะที่การสอบพยานคาดเดือนกันยายนสามารถไล่สอบปากคำพยาน หนึ่งพันสองร้อย ราย กระจาย สี่สิบห้า จังหวัดเสร็จ วันที่ เจ็ด กันยายน หก สี่สิบห้า จากกรณีการตรวจสอบขบวนการอ้างยี่ ฟอกเงินสว พนักงานสอบสวนคดีพิเศษเปิดเผยว่า ภายหลังจากที่อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ในฐานะหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ ได้มอบหมายพนักงานสอบสวนคดีพิเศษจาก สิบ กองคดี ให้ดำเนินการสอบสวนปากคำพยานทั้ง หนึ่งพันสองร้อย รายจาก สี่สิบห้า จังหวัด ซึ่งทั้ง หนึ่งพันสองร้อย รายนี้ มีพยานหลักฐานเชื่อได้ว่า เป็นหนึ่งในกลุ่มที่มีการจัดตั้งขึ้นมาเพื่อให้ไปสมัครวุฒิสภา สว แต่กลับไม่ได้ลงคะแนนให้ตัวเอง และไปเลือกลงคะแนนให้บุคคลอื่นที่จัดตั้งขึ้นหรือโหวตเตอร์ ก่อนหน้านี้ คณะพนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกพยานไปแล้ว เจ็ดสิบสอง ราย โดยมีเพียง สิบแปด รายเข้าพบพนักงานสอบสวน และพนักงานสอบสวนยังได้ออกหมายเรียกพยานเพิ่มเติมอีก สี่ร้อยแปดสิบ ราย คณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษเผยอีกว่า การสอบสวนปากคำพบว่าไม่ค่อยให้ความร่วมมือ และไม่ได้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อสำนวนคดี เช่น ให้การว่าตัวเองไม่เกี่ยวข้อง ไม่ได้รู้เห็นกับขบวนการ ไม่รู้เห็นเรื่องเส้นทางการเงิน แต่มีพยานคนหนึ่งให้การที่เป็นประโยชน์ โดยรับสารภาพว่ารับเงินจากคณะบุคคลเพื่อมาลงสมัครสว แต่กำหนดหน้าที่เพียงแค่ให้ลงสมัครเพื่อเข้าไปโหวตคนอื่นให้เข้ารอบเท่านั้น ส่วนพยานในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ที่มีการออกหมายเรียกไป ยี่สิบสี่ รายก่อนหน้านี้ ล่าสุดยังไม่มีใครเข้ามาพบพนักงานสอบสวน ซึ่งพนักงานสอบสวนมองว่าพยานอาจติดธุระ ทางเราก็ไม่ไปกดดัน แต่จะต้องมีการลงพื้นที่ไปพบพยานอีกครั้ง ซึ่ง ดี เอส ไอ จะเร่งลงพื้นที่และพยายามไล่สอบปากคำพยานให้ครบทั้ง หนึ่งพันสองร้อย รายให้แล้วเสร็จภายในเดือนกันยายนนี้ คณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษยังเปิดเผยอีกว่า แม้สถานการณ์จะมีความเปลี่ยนแปลง แต่คณะพนักงานสอบสวนไม่หนักใจและจะดำเนินการตามพยานหลักฐาน
สวัสดีครับ วันนี้นะครับทาง ดี เอส ไอ โดยอธิบดี ดี เอส ไอ ได้มาเปิดเผยคดีฮั้วเลือกตั้งสวล่าสุด เอาข้อมูลมาเปิดเผยว่ามันมีพยานเนี่ยนะที่มาเป็นพยานรับสารภาพว่าตัวเองเป็นอดีตผู้สมัครในรอบอำเภอจังหวัดรอบประเทศ คือคือผ่านรอบประเทศมาเลือกนะครับ มีสิทธิ์เข้ามาเลือกที่เมืองทองธานีน่ะนะ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาทุกสารทิศ ปรากฏว่าไม่เลือกตัวเองครับ กาศูนย์ให้ตัวเอง เททั้งหมดไปให้คนคนอื่น อ่ะแล้วก็รับเงินเขามาที่ทำอย่างนี้คือรับเงินเขามา เขาจ้างมา เนี่ยเขาเรียกพีชีพคือไม่กาตัวเองไปกาให้คนอื่น ดี เอส ไอ เอาหลักฐานมานะครับ มันมันถามว่าทำไมรับสารภาพก็มีเส้นเงินเนี่ยค้ำคอ <laughs> เขาคือตอนนี้ ดี เอส ไอ เขาสอบเฉพาะคนที่มีเส้นเงินก่อน พวกนี้ไม่รับสารภาพก็ไม่ได้เพราะมีเส้นเงิน ถามว่าเส้นเงินหาได้อย่างไร เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวมาคุยให้ฟัง แล้วก็สำหรับผมก็ไม่ได้ตื่นเต้นนะครับ เพราะเพราะทำเรื่องนี้มาก็รู้นะครับ รู้น่าจะลึกพอสมควร ทีนี้ประเด็นผมคืออย่างนี้ คือคือวันอังคารเนี่ย ผมจะไปร้อง ประธานสภาผู้แทน ให้รวมเสียงสส ซึ่งผมเชื่อสสเพื่อไทยนะครับหรือหรือเอ่อสส คนที่เห็นด้วยเนี่ยนะก็มาร่วมลงชื่อนะครับแค่ห้า ไม่ถึงห้าสิบคน สามารถส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความ เออคุณทวีสอดส่องอดีตรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยนะครับจำได้ไหม ถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ในส่วนที่มาคุมดูแล ดี เอส ไอ เพราะอะไรเพราะสวกลุ่มสีน้ำเงินไปร้องศาลรัฐธรรมนูญบอกบอกทวีเนี่ยทำเกินหน้าที่นะอ่ามีเรื่องของการเมืองเข้ามาแทรกแซงเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นการแทรกแซงการทำงาน ดี เอส ไอ หรือไม่อย่างไร ผมพูดแบบนี้ว่าทั้งที่คุณทวีสอดส่องไม่ได้มีส่วนได้เสียอะไรเลยนะครับจะมองเป็นเกมการเมืองก็เอาเขาว่ากันไปแต่มาตรฐานแบบนี้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้คุณทวีไม่สามารถมายุ่งเกี่ยวกับ ดี เอส ไอ ได้เลยคุมไม่ได้สั่งการไม่ได้ นะ ทีนี้ประเด็นของผมคือ คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ ดี เอส ไอ มีอยู่สองคนคือนายกรัฐมนตรี ในฐานะที่เป็น ประธานบอร์ดของการพิจารณารับหรือไม่รับเป็นคดีพิเศษนะครับโดยตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจะมานั่งหัวโต๊ะ สอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม แต่ก่อนเนี่ยแบเบอร์มาเลยก็คือนายสุภชัยใจสมุทรแต่พอไม่รู้นะเหตุผลอะไรผมก็ แย่ไปสองครั้งสองคลิปแล้วนะครับตอนนี้บอกยังไม่เคาะว่ากันอย่างนั้น เอาเป็นอย่างนี้ เฉพาะในส่วนที่นะครับท่านนายกคนที่สามสิบสองเนี่ยเสี่ยหนูเนี่ย คุณคิดว่ามีส่วนได้เสียกับคดีฮั้วไหม ถูกแจ้ง ข้อกล่าวหาคดีฮั้วเป็นล็อตสุดท้ายไม่ได้มาเองอ่ะให้ทนายความมาอ่ะก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่เสี่ยหนูนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองของไทยถูกแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันกระทำผิดฐานฮั้วสว คดีอยู่ที่กกต.คุณคิดว่าคนแบบนี้ มีลักษณะต้องห้ามไหมที่จะต้องที่จะไม่ให้มายุ่งเกี่ยวกับ ดี เอส ไอ ไหม รวมถึงถ้านายสุภชัยใจสมุทร คนที่ไปเป็นทนายความอยู่ในวงการอยู่ในเป็นทนายเป็นที่ปรึกษากฎหมายให้กับทีมเขากระโดงเรารู้ๆกันเนี่ยผมจะเอามาตรฐานเอาความพวกนี้ไปถาม ให้สภาผู้แทนส่งเรื่องไปยังไปถามศาลรัฐธรรมนูญ อย่างน้อยต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ในส่วนที่จะมายุ่งเหยิงกับ ดี เอส ไอ ไหม มาตรฐานมีไหมประเทศนี้ นะก็น่าจะวันอังคารผมเอาเรื่องนี้จะเอาเรื่องนี้ ให้สภาผู้แทนดำเนินการล่ารายชื่อ ใครเห็นด้วยกับผมสสฝากนะครับท่านสสผู้มีเกียรติทั้งหลายไม่ว่าจะพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชนมาร่วมด้วยก็ยินดีแหละ เอาสักห้าสิบหกสิบคนเจ็ดสิบคนส่งไปศาลรัฐธรรมนูญ ศาลจะ สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เอาเฉพาะในส่วนของที่เกี่ยวข้องกับ ดี เอส ไอ นะ อ่าเดี๋ยวผมจะเห็นบอกจะนั่งมทหนึ่งอ่ะผมจะให้ให้ไม่ให้ยุ่งกับเขากระโดงด้วย ดูสิครับมาตรฐานศาลรัฐธรรมนูญจะว่าอย่างไรจะสั่งให้เสี่ยหนูอ่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับคดีเขากระโดงและหัวเลือกตั้งสวที่ตัวเองน่าจะมีส่วนได้เสียทั้งสองคดีหรือไม่อย่างไร สองถ้านายสุภชัยใจสมุทรมาเป็นรัฐมนตรียุติธรรมก็ถามความเดียวกัน มีส่วนได้เสียหรือไม่อย่างไรขนาดทวีสอดส่องไม่ได้มีส่วนอะไรเลย ศาลรัฐธรรมนูญบอกไม่ให้ยุ่งเกี่ยวเอาละคงสนุกกันนะ